สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรง เบิ้ลปทุมราชขอวัคซีนและประเทศที่ดีกว่า ถามจะต้องสูญเสียอีกแค่ไหน เบิ้ลปทุมราชนักร้องลูกทุ่งหนุ่มชื่อดังทวิตข้อความผ่านทวิตเตอร์ว่าขอวัคซีน เขียนข้อความว่าต้องให้รอและเห็นการสูญเสียอีกนานเท่าไหร่ ขอวัคซีนและประเทศที่ดีขึ้นกว่านี้ให้พวกเราหน่อย ไม่ว่าชนชั้นไหนล้วนต่างมีชีวิตที่สำคัญ พร้อมกันนั้นเขาก็ยังได้ทวิตอีกข้อความหนึ่งด้วยว่า ที่ผ่านมารู้แล้วว่าแก้ไขปัญหาอะไรไม่ได้ ไม่เป็นไรเราอภัยให้ แต่ตอนนี้อยากรู้ว่าวัคซีนจะได้ตอนไหน ไม่อยากเห็นการสูญเสียไม่ว่าจะเป็นชนชั้นไหนก็ตาม การนี้เขายังได้นำภาพข้อความไปโพสต์ใน Facebook พร้อมบอกได้โปรดทำอะไรให้รู้สึกดีขึ้นกว่านี้อีกหน่อย และขณะนี้ก็ได้มีแฟนๆ เข้ามาบอกขอบคุณและร่วมแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก อาทิ ขอบคุณนะลูกที่ช่วยส่งกระบอกเสียงให้พวกเรา ยากดีมีจนก็คนไทยด้วยกันทั้งนั้น ขอบคุณที่เป็นกระบอกเสียงนะเฮีย เราคนธรรมดาไม่มีเสียง ต่อให้ตะโกนให้ตายเขาก็ไม่ได้ยิน ตอนนี้คืออยากให้ผู้สูงอายุ หรือคนที่มีโรคประจำตัวได้รับวัคซีน ขอบคุณที่ออกมาเป็นอีกเสียงแทนประชาชนนะคะ